สบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่่องไลฟ์สไตล์เนาะอยู่กับผมเนะาะธนงศักดิ์ไลฟ์สไตล์วิธนินงศักดิเนาะเมเนกนทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกทท่ทานเลยนะครับที่เข้ามาหับชมคลิปนี้เนาะเมเนเขาก็จะมารีแยกเซนเคยเนาะท่านผู้ชมส่งเมอนีนะ้เนาะข้าพเจ้าจะมารีแอคเกี่ยวกับหมอจบใหม่เนาะอย่างเซนคือข้าพเจ้านี่จบไปเนาะจบใหม่ๆสินะได้เงินเดือนเท่าไหร่ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ทรายท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปลง ผเป็นคลิปหมอจบใหม่นะครับได้เงินเดือนเท่าไรนะครับซึ่งเป็นคลิปของเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับชื่อว่า e b บ b a บอนะครับแล้วก็เป็นคลิปพูดเกี่ยวกับเงินเดือนของหมอจบใหม่นะครับนะครับผมแล้ววันนี้นะครับก่อนจะไปรีแอคนะครับผมผมจะพูดเกี่ยวกับเงินเดือนอยู่ประเทศลาวนิดหนึ่งนะครับเผื่อพี่ๆนะครับที่เข้ามาอยากจะรู้ว่าที่ลาว หมอจบใหม่อย่างเช่นผมจบใหม่อย่างนี้ครับได้เงินเดือนเท่าไรวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดประเด็นนี้นะครับเพราะว่าผมได้ติดต่อหาเพื่อนนะครับที่เรียนหมอจบที่ลาวเขาเพิ่งเขาสมัครงานอยู่ตอนนี้ครับเหมือนเขากําลังฝึกงานอยู่ครับตอนนี้เขากาลังเป็นอาสาสมัครอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับผมผมก็ถามเขาว่าเงินเดือนได้เท่าไรอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดทีเดียวเลยนะครับผมนะครับก่อนอื่น ก่อนอื่นโมศกาอยากบอกอ้ายอ้ายเอื้อยทุกคนเนาะพี่ๆทุกท่านเนาะพ่อแม่ทุกคนเลยเนาะที่เขามาหบชมคลิปนี้เนาะว่าบ่าอยากให้เกิดดราม่าเนาะโมเมนต์คลิปนี้เนาะโมเมนต์ว่าการเปรียบเทียบของเงินเดือนลาวหรกัรเงินเดือนของประเทศไทยเนาะอยากแลกเปลี่ยนหลายก่อนเนาะอยาก อธิบายให้ทุกคนที่เข้ามาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะนะบ่อยากให้ทุกคนคิดเป็นยั้งคือเงินเดือนหน่อยนะนั่นเนี้นีเนาะบ่อยากให้สั้งสองผ่ายมาทะเลาะกันเลยว่ามาหายกันอยู่ใต้คลิปเราอยากให้มีแต่แนวดีๆเนาะมาแบบหายคำหู้เนาะหายคำเห็นหายปรับปรุงเนาะหายความหู้หายแลกเปลี่ยนจะดีหลายเนาะส้ชมมันจะแบบคือขาพระเจ้าเข้าไปอ่านขาพระเจ้ากับภูมิใจแะ้วก็ดีใจหลายเนาะที่แบบมีพี่ๆแต่หลายท่านที่นาหักหายคำปรึกษาหายคำแบบหายความเห็นที่ดีๆเนาะ เนาะแล้วก็บเบายากให้เป็นเหลืองแบบว่าแบบว่ามาเปรียบเทียบสำหรับประเทศแต่ละประเทศเนาะจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าประเทศที่พัฒนากับประเทศที่กําลังพัฒนาเนาะระดับเงินเดือนข่าของเงินอีกเนาะระดับข่าของเงินแล้วก็ระดับเงินเดือนเนาะมันก็จะมีการแตกต่างกันเนาะทาู้ชมฉะนั้นอย่าให้ทาูุชมแบบบบียกใไ้เป็นการเปรียบเทียบนะอย่าให้เป็นการแลกเปลี่ยนเนาะหรือว่าอธิบายของข่าวประ้าเกี่ยวกับเงินเดือนลาวเนาะว่าสกุปกินหรือบ่อเนาะในเดือนหนึ่งเนาะ คือแบบเดือนหนึ่งสมุิว่าขาพระเจ้าเป็นหมอจบใหม่เดือนหนึ่งข่าพระเจ้าไปเหตุวิยงอยู่หงหมอในข่าพระเจ้าสิกุ้มกินบ่อเนาะเป็นอาสาสมัครเนาะทาวัยยังบ่ได้เขา้ารัฐกรน่นะคือแบบล่อข้าร,รัฐกรกับโบแมนเรื่องง่ายนะสามสี่ห้าปีแล้วแล้วก็ไปสอบขา้ารัฐกรอะไรก็มันจะเป็นหลายขั้นตอนเป็นขั้นตอนขันข้นตอนมันก็จะยากใช่ไหมท่านผู้ชมเพื่อจะได้แบบเงิเนเดือนอเดี๋ยวขาพระเจ้ากับซีมาว่าเนาะขาพระเจ้าสีมาว่าเรื่องเงินเดือน อยู่ลาวสําหรับหมอจบใหม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่อันนี้คือปัญหาที่ทุกคนตั้งคําถามมาว่าหมอจบอยู่ลาวได้เงินเดือนเท่าไหร่ขาพระเจ้าก็เลยแซดไปหาหมูนะ่เนาะหมูก็บอกว่าอยู่ลาวนะโบได้เงินเดือนบอกมีเงินเดือนให้เนาะเป็นอาสาก็คือไปอาสาเอา้าทุกคนก็ตั้งคําถามคือกับขาพระเจ้าแมนบอกถาไปอาสาแล้วเขาสี่เอา,เอาอยัางกินขาน้ำมันลดแมนบอถามผู้ชมขาอาหารขาแให้งานเหมื่อยน่าจะมีหน่อยหนึ่งเนาะเป็นกําลังใจ เนาะแม่บอกตั้งคำถามคือการบอถามผู้ชมแต่ว่าบบได้เงินเดือนแต่จะได้เงินยามแทนเงินยามในภาษาไทยเขาเรียกเงินยามในภาษาไทยน่าจะเรียกว่าเงินเวนเวนยามอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือจะได้เงินยามแทนเนาะถามผู้ชมคือหมู่ขัาประชาบอกว่าสําหรับหมอที่เหตุเวียกบริหารอยู่ในห้องหมอกับหมอถงเสริมอยู่ในห้องหมอจะได้กินเงินสมโมงแทนเนาะจะบริกินเงินยามเนาะหมู่ก็เลยบอกว่าสําหรับ คนที่เฮียนจบหมอใหม่เนาะ่านมู้ชม์รับปริญญาตรีเนาะสั้นะสูงพยาบาลต่างๆที่จบใหม่อยู่แลาวเนี่ยเงินยามนะที่เราไปเมื่อกี้แนะถวไหนสำหรับหมอจบใหม่หรือพยาบาลจบใหม่เนาะเขาจะได้กินเงินยามเนาะอาทิตย์หนะึ่งเนาะจะยามสองเถือ่อเดือนหนึ่งก็ประมาณหกถึงเจ็ดนเะถือ 8, ถ่อเนาะหกถึงเจ็ดเถื่อแปดเถื่อก็แล้วแต่แล้วแต่มือเรนะาบางทีก็ยามหน่อยบางทีก็ยามหลายเนาะ่านมู้ชมและเขาก็บอกว่า วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะได้คูณสองคือเนาะถวายามถืงมือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะในในเจ็ดแปดมือนะเนาะคือมือหนึ่งจะยามสี่สิบห้าพันกีบพี่น้องหรือว่าสี่หมื่นห้าพันกีบเนาะเป็นเงินบาทกันร้อยสามสิบห้าบาทต่อมือเนาะต่อมือในเจ็ดมือเนาะในเจ็ดอ่าในเจ็ดมือหรือแปดมือเนาะเอาแปดมือต้องเป็นเงินกีบกับสามแสนหกหมื่นกีบประมาณเงินไทยนะครับประมาณเงินไทยก็ประมาณสองหนึ่งพันสองร้อยอ่ายี่สิบสามบาทนะครับอันนี้คือ เป็นเงินใน8วันนะครับแล้วก็ถ้าาถึงเวรหรือว่าถึงยามวันเสาร์หรืออาทิตย์ก็จะคูณ2นะครับผมอันนี้เราจะรวมรวมคร่าวๆเงินที่ไม่ได้คูณ2อาทิตย์อาจจะไม่ได้ยามวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมหนึ่งพันสองร้อยสามบาทเนาะหรือว่า1นึ่งพันสองบาทจะเท่ากับ4 60, 60, ี่แสนหกหมื่นกวีนั่นเองนะครับทุกท่านก็จะเป็นเงินที่แบบกระโบไลเนาะพอไส้บอ่อเนาะ อ่าอันนี้คือปัญหาที่ต่างคำถามมาเงิน1,000กว่าบาทเนี่ยพอใส่บ่อดำรงชีวิตอยู่ในสปปลาวเนาะเดี๋ยวสมมุติข้าพเจ้าสิเอาข้าพเจ้าเป็นตัวอย่างเนาะสมมุติว่าข้าพเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงอยู่ในครหลวงเวียงจันท์เนาะอ่าข้าพเจ้าจะต้องไปเสาหอผักแม่นบ่ท่านผู้ชมหรือว่าบ้านผักอยู่ถ้าคุณสองก็จะดีเนาะบ้านผักอย่างต่ําสุดก็2,000บาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็2,000บาทนั่นเองนะท่านผู้ชม2,000บาทนี่เนาะถ้ามีหมู่มาหาร2ก็เออ1,000โอเค1,000ก็ มดไปแล้วเนะาะเงินเดือน1,000บาทยังเหลือ200บาทเนาะสองก็คือข่าพเจ้าเหตุ YouTube เนาะสมมติว่าาราคาพเจ้าเหตุ YouTube ข่าพเจ้าต้องใสอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลใสอินเทอร์เน็ตในการอัพโหลดคลิปแม่นบ่ซึ่งว่าอยู่แล้วเนาะข่าบัตรเนาะจะบัตรหนึ่งมันจะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนาะอยู่แล้วเนาะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอ่าสิบพันกีบต่อ3มือ้อ10,000กีบต่อ3มื้อเนาะแล้วก็มีแพ็กเกจอ่า หนึ่งหมื่นกีบต่อหามือหรือว่าเจ็ดมือเนาะส่วนว่าหนึ่งหมื่นกีบต่อเจ็ดมือนี่เขาจะให้เป็น Data มาเนาะ Data นี่จะประมาณสองกิกเนาะส่วนสามมือเขาจะให้ห้ากิกเนาะส่วนหลินสามมือดีกว่าหลินสองมือเนาะคาร์ลินเมื่อดัตตากับคุ้มเจ็ดมือเนาะท่านผู้ชมคือรวมๆแล้วเนาะในเดือนหนึ่งนี่ใส่เงินซื้อบัตรประมาณหนึ่งแสนกีบทั้งหมดหนึ่งแสนกีบตกเป็นเงินไทยก็ ตกเป็นเงินไทยประมาณ340บาทหรือว่า340บาทเข,ขาผัก1000ค่าบัต10,000 0เนาะหรือว่า340บาทก็ 1, 3 4 0บาทเงินที่ได้มาหมดแล้วนะบวกค่าอาหารนี่ค่ากินอยู่กินอยู่นี้วันละร้อยได้อยู่ได้วันละร้อยอยู่ได้มื้อละร้อยบาทอยู่ได้เนาะหรือว่ามื้อละสามสิบพันกีบอยู่ได้เลือดหนึ่งเนาะก็จะตกประมาณเก้าแสนประมาณสามพันบาทเนาะ บวกกันเป็น่นานได้านผสมเนาะสี่พมบาทเนะาะฐานผสมสี่พมร้อยบาทบวกอกีกเงินขาน้ำมันลดนะเนาะเดือนหนึ่งกัประมาณ4 0 0 0ิบพันกีบสี0 0มื่นกีบตกเป็นเงินบาทกับประมาณ135บาทหนึมบาบทนะี่เนาะมาบวกกับมาบวกกับสี่พันาบาทเนาะสี่พบาท ก็จะตกเป็นประมาณ4,475บาทเอาไปรวมค่าเอกสารค่าไปนั่งกับเพื่อนค่าไปจีบสาวพาสาวไปกินอาหารไม่บวรวมเนาะถ้ารวมนี่ก็น่าจะตกราวๆสองล้านกีบพูดแหละสองล้านถึงสามล้านกีบเนาะก็จะประมาณหาถึง6000บาทเนาะต่อเดือนประมาณนั่นเนาะก็ถือว่าบวพอไส่เนาะถามูุชมเงินที่เป็นอาสากับบวพอไส่เนาะกับโเป็นยังเนะาะเพราะประเทศเท่ากับรังพัฒนานะถามูุสม กะพยายามพัฒนาต่อไปเนาะล้วกะปรับปรุงเงินเดือนของพนักงานอาสาสมาัครให้สูงขึ้นกว่าเก่านะครับพระเจ้าเสนาประเทศล่าเนาะก็จะต้องพัฒนาคือกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอบอกเป็นอย่างเนะเาะเหตุวิญญสอยรัฐบาลเนาะต่อไปแล้วเราจะสอบเขารัฐกรเนาะเขากะอาสาสมาัครสามสี่ปีไปแล้วเนาะไปสอบเขารัฐกรหลังจากนั้นเขาก็จะได้ได้เงินเดือนเป็นเงินเดือนรัฐกร ก็อาจจะสูงแน่เงินพนักงานอยู่แล้วเนาะก็ประมาณ1 0 0 0 0หมื่นถึงสองหมื่นเนาะก็ถือว่าหลายเนาะสำหรับข้าพเจ้าหาล้านกว่ากีบเนาะก็ถือว่าหลายสมควรสําหรับเงินเดือนพนักงานเนาะก็ชีพยายามเนาะก็คือตัดขาดใช้จ่ายในข่าวพระเจ้าลายออกแล้วเนาะก็ยังเหลือใสอยู่หนะถ้าเป็นอาสาสมัครตัดขาดใช้จ่ายออกแล้วขอเงินแม่เติมเนาะท่านผู้ชมกับผมเป็นยังเนาะประเทศเฮ้ากําลังพัฒนาเนาะเฮ้าก๊าซอยกันไปเนาะท่านผู้ชมโอเคเนาะวันนี้เฮ้ากัสิมาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีจ้าผมกันเราอีกแล้วเอ็กเทิร์นบ้าบอเอ็กเทิร์นบ้าบอบผมกัเราอีกแล้วสำหรับวันนี้ทุกคนคงกดมาดูเพราะว่าหัวข้อคิดอยู่แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปอธิบายว่าเป็นหมอจบใหม่ได้เงินเดือนกี่บาทกี่บาทกี่บาทท่านผู้ชม เรามาตลอดเลยนะไม่ว่าจะปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกยนจบมาคนก็อยากถามอยู่นั่นแหละว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่วันนี้เราเป็นประโยชน์ต่อแบบน้องที่อยากเรียนหมอหรือว่าน้องที่กําลังเรียนหมออยู่ลรวอยากรู้ว่าจบมาได้เงินเดือนเท่าไหร่นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ซึ่งจะขอบอกก่อนว่าเงินเดือนที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นเงินเดือนของหมอจบใหม่ในปีแรกหรือที่เรียกว่าอินเทอร์แล้วก็เป็นหมอที่ทํางานอยู่ในโรงพยาบาล รวมหมอที่ทํางานอยู่โรงพยาบาลเอกชนหมอที่อยู่คลินิกหรือว่าหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลมหาลายัยอันนี้เขาจะคิดไปอีกแบบหนึ่ง<อ>แต่ถ้าเป็นหมอที่ทําอยู่ในโรงพยาบาลรัฐบาลเขาจะคิดประมาณนี้เกือบทุกโรงพยาบาลเลยเราเนี่ยจะขอแบ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยออกเป็นทั้งหมด6ส่วนด้วยกันโอ้ถูกต้องแล้วเธอเตรียมกระดาษเตรียมปากกาเตรียมเครื่องคิดเลขให้พร้อมเราจะมาคิดด้วยกันละมันได้เท่าไหร่ ส่วนแรกของเงินเดือนที่ได้ก็คือตัวเงินเดือนแหละตัวเงินเดือนที่ได้นะก็คือเงินเดือนเงินเดือนที่ได้แบบเท่าเดิมทุกเดือนมันจะอยู่ที่1 8 0่งบาทไม่ใช่ว้าวมันจะอยู่ที่18,000บาทว้าวถูกต้องแล้วมันอยู่ที่18,000บาทสูงมากนะครัสมได้เท่านี้ทุกๆเดือนเลยอันนี้ยังไม่รวมหักาโอ้ทุกๆเดือนแล้วก็เงินส่วนที่ที่เราจะได้เขาเรียกว่าเงินพอตสอหรือว่าเงินเพิ่มสำหรับคนที่ทํางานใน จะได้เพิ่ม5,000บาทเป็นเท่าไหร่นแ0 0บวกห0ันเป็น2 3 0 0 0ว้าวแล้วนต่อไปก็คือเงินส่วนที่3ที่เราจะได้นั่นก็คือเงินไม่ทำเวทเงินไม่ทำเวทคืออะไรทุกคนงงปะเงินที่แบบเงินไม่ทำเวทคืออะไรท่าน,งงนท,ทู<ม>้ชมไม่ใช่มันคือเงินที่เราไม่ไปรับงานนอกงานนอกราชการอะไรแบบนี้เอกชนต, oh. ต่าง,างเอออันนี้จะได้เงินเพิ่มอีก1 0 0 0 0มื่นบาทเป็นสองห่นสามบวก10,000มื่นเป็น33 0 0 0 ต่อมาเงินส่วนที่4ที่จะได้ก็คือเงิน P4P P4P คืออะไรพูดไปยิ่งงงพูดง่ายๆเลยคือเงินที่เราทำหัตการต่างๆตลอดทั้งเดือนโดยปกติแล้วมันจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เราจะให้จดการทำหัตถการว่าในเดือนเดือนนั้นเราทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นใส่เฟือบเจาะข้อเจาะปอดเจาะหลังอันต r ซาวเอ็ก c ซ l เลยทำ ขึ้นหัวใจอะไรแบบนี้มันก็จะมีให้เขียนหมดเลยหรือว่าการลาวเช้าลาวบ่ายลาวเย็น oh. ลาวกลางคืนอะไรต่างๆมันก็จะมีให้เขียนหมดโดยเฉลี่ยแล้วเงินส่วนนี้จะอยู่ที่เจ็ดพันบาทในทุกๆเดือนมันจะประมาณนี้ไม่ไม่มากไม่น้อยไปกว่าน,นี้สักเท่าไหร่อะตอนนี้ได้เท่าไหร่ละสามหมื่นสามบวกเจ็ดพันเป็นสี่หมื่นบาทเราจะมาที่ส่วนที่ห้าเลยส่วนที่ห้าสี่หมื่นบาทแล้วครับผมเนี่ยอีกสองส่วน เวรอร์ดคือการที่เราทํางานอยู่บนบอร์ดต่างๆตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์โดยปกติเวรบอร์ดเนี่ยวันธรรมดาจะทํางานอยู่ที่4ี่โมงเย็นจนถึง8ปดโมงเช้าวันถัดไปส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะทั้งวันยีชั่วโมงเลยถ้าเวรวันธรรมดาเราจะได้อยู่ที่ประมาณ1,400บาทส่วนเวรวันเสาร์อาทิตย์จะได้อยู่ที่2,000บาทโดยเฉลี่ยแล้วในทุกๆเดือนครั้งปีเนี่ยมันจะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ8เวรโดย เป็นเวรวันธรรมดาประมาณ6เวลแล้วก็เวรวันเสาร์อาทิตย์ประมาณ2เวรวมเป็นเงินประมาณ1 2 0 0 0บาทซึ่งตอนนี้จะได้เท่าไหร่ละจะได้ไป52 0 0 0ต่อมาเวรอีกเวรหนึ่งนั่นก็คือเวรท่องฉุกเฉินอันนี้มันจะอยู่8ชั่วโมงโดยปกติแล้วเราจะได้อยู่ประมาณ3เวรต่อเดือนเวรมันจะอยู่ที่เวรละประมาณ1,100บาทรวมเป็น ส3 0พซึ่งถ้าบวกลบทั้งหมดแล้วมันจะอยู่ที่ห5 0 0มห0บาทโดยเฉลี่ยนะทุกคนในต่อเดือนซึ่งในแต่ละโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยมันจะได้เงินแตกต่างกันไปโดยที่ส่วนที่มันได้แตกต่างเนี่ยมันจะเป็นของเงินเวรเพราะเงินเวรในแต่ละโรงพยาบาลไม่เท่ากันโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยจะได้น้อยกว่าแต่ถ้าไปโรงพยาบาลตามอำเภอเนี่ยจะได้เงินเวรมากกว่าถ้าสมมติเราอายุทำงานจังหวัดได้น้อยกว่า เงินเราก็จะได้มากขึ้นเรื่อยๆตามลําดับหรือว่าเราไปเรียนต่อเฉพาะทางเราก็จะให้เงินมากขึ้นตามลําดับไปก็เหมือนทุกอาชีพแหละที่ยิ่งทำงานก็จะยิ่งสั่งสมประสบการณ์มากขึ้นเงินเดือนก็จะเยอะมากขึ้นเราจะสรุปให้นะว่าสรุปแล้วเนี่ยเราได้เงินทั้งหมด55,000บาทต่อเดือนโ,อโดยเฉลีย่ยแล้วคือ55,000นบาทนะงเงินเดือนที่เราอะ่ 5, อะ5,000ันอ่ะ เศษห้าพันของห้าห0ื่ันบาทยังไม่ถึง <AI S 1> <c oughs> เลยรว,ร,วรวมทั้งหมดที่อยู่ที่เราเคยคำนวณมาเนี่ยมันจะอยู่ที่3ามเจ็สบชั่วโมงถ้าหารเงินเดือน oh. ห้าหมื่นห้ารสามเจิบชั่วโมงเงินเราที่ได้ต่อชั่วโมงจะอยู่ที่150บาทต่อชั่วโมง oh. ก็คือเป็นเงินที่มากระดับหนึงแต่ที่มันทําให้เงินเดือนหมอดูเยอะเพราะว่าระยะเวลาในการทํางานของหมออ มันเยอะก็คือด้วยการที่อยู่เวนตลอดทั้งคืนแบบนี้ทําให้เงินต่อเดือนเนี่ยมันได้เยอะเพราะว่าเราทํางานเยอะนั่นเองอีกอย่างหนึ่งที่มันช่วยประหยัดได้ก็คือทุกๆครั้งที่อยู่เวนเนี่ยเราจะมีข้าวเย็นกินฟรีดังนัน้นก็จะเป็นการช่วยประหยัดเงินได้โอ้โหกินฟรีแต่ว่าอยู่เวอนอ่ะมันมีความเครียดใช่ไหมเธอเวลาเราเครียดแล้วยังไงเราก็ต้องสั่งของกินมาเยอะๆดังนั้นสาหรับเรานะส่วนที่เราจะเสียไปเยอะมากเวลาอยู่เวนเลยคือเราชอบสั่งแบบ หิวสั่งแบบไรสตริกดแก๊ปแบบยงี้มากองแล้วก็กินไม่หมดและอีกอย่างหนึง่งเวลาเราเครียดเราใช้การชอปปิ้งบัาบัดก็คือแบบโอ้โหทุกครั้งที่สั่งของอะ่ะคือวันที่อยู่เวททางนั้นเลยก็คือเครียดไม่รู้จะทําอะไรไม่รู้จะออกทางไหนนี่แม่สั่งของไปแล้วกันเออเนี่ยมันก็เป็นการตอบคาถามให้ทุกคนรู้เนะว่าเงินเดือนหมอในหนึ่งเดือนเนี่ยมันได้กี่บาทแต่ที่เราบอกไปขอย้ำอีกครั้งว่าเงินเดือนที่เราบอกเนี่ย เป็นเงินเดือนของแพทย์ที่เพิ่งจบมา1ปีหมอจบใหม่แล้วก็ทํางานในโรงพยาบาลรัฐบาลถ้าในส่วนอื่นๆเนี่ยอันนี้เราไม่รู้เพราะเรายังไม่เคยไปทําไว้เราเคยไปทำแล้วเราจะมาบอกแล้กันนะว่าได้กี่บาทอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นการตอบคาถามท,าที่ทุกคนสงสัยมาว่าหมอจบใหม่ได้เงินเดือนกี่บาทกันได้แบบไม่มากก็น้อยแล้วก็ถ้าอยากให้ทาคลิปอีกหรือว่าคอนเทนต์อะไรก็สามารถอ๋อท่านผู้ชมกระหูไปแล้วนะว่าเงินเดือนทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเท่าไหร่ เราถามผู้ชมคือที่ข่าวพระเจ้าว่าเงินเดือนทางฝั่งเาาเนาะข้าพระเจ้าถามหมู่อยู่เฮดเวียอยู่ในต่างจังหวัดเนาในเมืองหนึ่งเนาะอยู่ลาวอ่ะก็เลยเขาก็เลยว่ามาประมาณนี้ประมาณก็คือสําหรับนักศึกษาจบใหม่ทางฝั่งไทยเนี่ยคือแบบยอมหักเลยเนาะได้รายหรืเนาะผู้ชมก็คือตั้งไว้หาหมื่นหาพันบาทเนาะรวมๆนะหาหมื่นหาพันบาทเนาะก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะถ้าถ้าเทียบกับเ่าก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะเซตหนึ่งของหาพันบาท ของเรายังบ่ถึงเนาะบ่เป็นหยังเนาะคือได้ก็ตามเนาะเฮาเฮียนให้มันจบไปไวเฮาก็เมื่อเป็นอาสาอ่าสอบข้ารัฐกรเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เนาะรักษาคนไข้ปิดปัวคนไข้เนาะอยู่ในประเทศเฮาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเฮามีเวลามีโอกาสเนาะเฮาไปต่อสัมราษทางเนาะ อย่างเศนประเทศไทยเนาะที่ข้าพเจ้าเคยบอกไปเนาะกะนำมาความผูมาพัฒนาประเทศเฮาเนาะอีกอย่างระบบการศึกษาอยู่ประเทศไทยข้าพเจ้าเคยบอกไปหลายคลิปเนาะก็คือระบบการศึกษาอยู่ประเทศไทยแบบได้มาตรฐานเนาะฐานระดับสากลเนาะอีกอย่างก็ยอมหักในระดับสากลเนาะ่านผสมคือเมื่อนี้เนาะข้าพเจ้าได้อ่านข่าวข่าวหนึ่งเนาะเสีงว่ามีคนเวียนน้มน่ะแต่ว่ากินแบบไปกินอาหารอะไรมันเป็นผิดนะเป็นผิดชนิดที่แบบ บอกเคยผมมาก่อนอยู่เวียดนามเนาะก็เลยสั่งยาอยู่จากประเทศไทยอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งหมื่นหกพันเหรียญเนาะสั่งมาจากประเทศไทยเนาะมาหักษาเนาะการเป็นข่าวดีเนาะคือประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะที่แบบสามารถผลิตยาหลายชนิดได้เนาะที่แบบสามารถหักษาคนไข้ได้แบบโดยตนเองนะแบบว่าเรจะเป็นต้องแบบสั่งมาต่างประเทศเนาะการเห็นข่าวว่เมื่อนี้เนาะเห็นข่าวก็คือห้งหมอแบกไม้เนาะ พงมองแบกไม้เนาะอยู่เวียดนามเพื่อนก็ได้สั่งมา1นึ่งพหนึ่งหมื่นหเหรียญเนาะเพื่อมาศักษาคนแบบกินอาหารเป็นผิดนะสองภูมิเนาะธรรมส้มโอเคเนาะคลิปเฮากับเจ้าเพียรเท่านี้เนาะอ่าเฮากับได้หู้ความหู้ไปนํากันเนาะว่าจะเป็นเงินเดือนทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะได้ได้กากพี่ๆทุกท่านนะเขามาอา่าเบิ่งคลิปนี้กบับบอยอย่างหายมีการผิดเถียงหรือว่าอยียงกันเนาะไกลยอย่างหายแบบโมเมนต์ก้าเปรียบเทียบอีอย่างเลยเนาะเพราะว่า แต่ละประเทศบวคือการนาธิวาสุชมคือประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที friends, ่กําลังพัฒนานไปสินะเงินเดือนก็จะแตกต่างกันเนาะแในก็ตามเนราธาว่ามีคําใดว่าพิจิตรยังก็ตามก็ขอโทษขออภัยเนาะิวาสุชมทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คําแนะนําได้เนาะให้คำปรึกษาให้คําแนะนําทุกอย่างเนาะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะขอแต่อย่าห่างกันเนาะิวาสุชมขอแต่อย่าไปห่างกันในคอมเมนต์เนาะอย่าให้สองประเทศท้าหักแพงกันแล้วก็แบบสามัคคีกันเถะนะเนาะ พะว่าเลาไทยเนาะกับเป็นประเทศไอยนองกันอยู่แล้ว่ะนะก็อยาให้สมารคีกันบ่อยาให้พิษเทียงกันเนาะในอากาหักแพ้กันสวยเรือกันเนาะทนผส้มเนาะเป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็จะมีต่ห้อยยิ่มเนาะทนผส้มเนาะทับู้มก็คือข้าพเจ้าในส่วนตัวในการหมักประเทศไทยเลยเนาะมากมักพี่น้องคือแบบหมักมิสัยคนไทยเนาะหมักอันนี้ทุกคนเข้ามาอาจจะบ่มหมักว่าข้าพเจ้าอาจจะเบ้าแบบอวยเกินไปยังต่างๆข้าพเจ้ากับบริสุทธเนาะสาหรับคาเบ้าเพียงแค่ 1- หรือ2%เเท่านั้น คำว่าอนั้นเนาะข้าพเจ้าฟังพี่ๆที่รักหรือว่าที่รักผมหรือว่าที่หักแพงข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้ารู้สึกได้ถึงพี่ๆที่ให้เกียรติข้าพเจ้าในการขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับผมคือพี่ๆคนไทยก็น่ารักผมก็แบบไม่รู้สิผมรู้สึกดีกับคนไทยอ่ะรู้สึกรักประเทศไทยครับผมนะครับใครจะคิดยังไงอันที่หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์นะผมผมผมไม่แคร์มมหรอกครับผมคือผมจะทำคลิปอย่างนี้ตลอดไปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยทำคลิปวีล็อกไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะครับผมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับทุกคนวันหลังก็จะมา React อ,อีกนะครับฝากาถ้าทุกคนอยากให้ React เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย